มาดูในข้อนี้ครับ2คูณด้วยวงเล็บตัวนี้นะครับ 3y บวก1นะครับมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลบ10นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยเราทำอะไรก่อนได้นะเราเอา2เนี่ยเข้าไปคูณใน 3y บวก1ก่อนดีกว่านะ2คูณ3ได้ 6y นะครับเอาไปคูณทีละตัวนะครับ เอา2ไปคูณตัวที่2ตัวที่2ก็คือ1เอา2คูณ1ก็ได้2ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้ลบ นะมีค่าน้อยกว่าลบ10เหมือนกันนะ ตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามีเลข2อยู่เห็นไหมครับบวก2อยู่เดี๋ยวเราย้ายบวก2ไปทางด้านขวามือนะครับ2มีค่าเป็นบวกนะครับเมื่อเราย้ายไปขวามือนะครับก็จะได้เป็นลบ2นะครับเห็นชัด นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาดูว่าเราเหลืออะไรบ้างนะครับทางด้านนี้ด้านนี้เหลือ 6y เหมือนเดิมถูกไหมครับ แล้วตรงนี้แหละครับลบ10กับลบ2ก็เอามารวมกันนะได้เป็นลบ12นะครับ ตอนนี้เรามองเห็นแล้วว่าถ้าเราจะหาค่า y นะ เราต้องทำไงครับ เราต้องเอาอะไรออกเอา6เนี่ยให้หมดไปใช่ไหมครับ6นี่ตอนนี้ทำไมครับคูณอยู่กับ y ใช่ไหมครับคูณอยู่กับ y เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการให้6หมดไปทำไงครับ ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งจากคูณก็กลายเป็นหารนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นลบ12นะ เราก็เอา6มาหารซะนะย้ายมาจากคูณก็กลายเป็นหาร นะครับดูนะครับว่าตอนนี้เราทำอะไรได้บ้าง6ตัดได้ไหม6 1 6 6 2 12นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เหลืออะไรครับเป็นคำตอบ เหลือ y มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลบ2นะเป็นคำตอบของข้อนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาวาดรูปกัน เมื่อเราวาดรูปนะครับเราก็จะได้อะไรครับ y มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลบ2นะก็คือตั้งแต่ลบ2เป็นต้นไปเนี่ย y ชี้ไปทางลบเลย นะครับไปถึง ลบ infinite นะครับ ถ้าเราตอบเป็นช่วงเราจะตอบยังไงครับ เราจะตอบว่าลบ2นะ ลบ2แบบนี้นะ คอมมาคอมมาอะไรครับลบ infinite นะ ลบ infinite ที่ต้องเป็นเครื่องหมายเปิดนะครับตอบเป็นลบ infinite คอมมาลบ2นะอันนี้เป็นเครื่องหมายปิดเพราะว่าเป็นเครื่องหมาย ตัวนี้นะครับ ดูให้เข้าใจ โอเคนะครับ